สวัสดีนะครับผม สวัสดีคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook สายทำมาหากินด้วยนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับทุกคน แต่ว่าไม่ได้ไปไหนนะครับ ย่ำนาอีกเช่นเคย เอาตังค์ก่อนครับ ตอนนี้ เรื่องเที่ยวไว้ที่หลังก่อนครับ นี่ก็มา3 คันนะครับ แต่ว่าย่ำ2 คันแล้วก็ผมเป็นคนลูบนะครับ แต่น่าจะลูบไปทัน เมื่อวานไปเจอของแข็งมาครับ ทุ่ง ไกลไม่ใช่ทุ่งแถวบ้านผมนะ เจองานนอกของแข็งนะครับ ของแข็งคือดินแข็งมากแข็งหนึ่งก็ได้ว่า ใบหลุดเลยนะครับ ใบล้อหลุดเลยอ่ะ วิ่งไม่ได้นะเพราะว่าของผมมันเป็น12 ใบนะครับ วง27 12 ใบก็มันทีนี้ใบมันห่างพอมันหักใบเนี่ยมันก็เลยห่างโอ้ห่างเยอะนะครับห่างเรียกว่าย่ำไม่ได้เลย แข็งจัดนะครับโอ้ แต่พอมาเจอพื้นนี้ครับ แจ๋วเลย อันนี้เขาก็ เอาตีตะขาบมาปั่นไว้นะครับ คือเละเลยทีเดียวอ่ะ เละย่ำง่ายมาก แต่เมื่อวานโห40 ไร่กดไป2 วันนะครับ เพิ่งเสร็จนะครับเสร็จแล้วก็มานี่เลย ก็แถววิจิตรนะครับเห็นเขามีเล่นน้ำกันเหมือนกันนะครับเล่นน้ำสงกรานต์แถวบึงสีไฟนะครับ แต่นี่เราเล่นโคลนมาก่อน โผล่มาแล้ว แหมนพดล ตอนนี้เก่งแล้วนะครับ ไม่คว่ำแล้ว ถ้าใครอยากดูนพดลคว่ำไม่คว่ำแล้วนะครับ เมื่อก่อนตอนเริ่มขับใหม่ๆเนี่ยโอ้โหดาราคว่ำเลยนะครับ ตอนนี้เก่งแล้วไปได้แล้วนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ราคาย่ำเทือกแถวบ้านก็220นะครับ220 บาท ถ้า รถปั่นก็230ครับ รวมด้วยถ้ารวมค่าปั่นด้วยย่ำด้วยก็550 บาท คือรถปั่นแล้วก็เราก็ต้องมาย่ำรูปแล้วก็ชักล่องนะครับรอหวานได้เลย550 บาทนะครับ แหม เดิน ยังไง เหมือนเมื่อวานเปล่า ไม่เหมือน
นี่เขาเรียกเชือก
อันนี้เขาเรียกเทือกแล้วเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวาน
<laughs> พูดไม่ได้ <laughs> โอ้เมื่อวานแข็งจริงนะครับแข็งมาก แข็งขนาดนี้ว่ามันสั่นทั้งคันเลยนะรถอ่ะ ไปเนี่ยแป๊บเดียวนะบิ่งหนึ่งแป๊บเดียวส่วน แน่ทีนี้ก็ ไอตัวที่ผมขับอยู่นะครับ อันนี้เป็น141พัดนะครับ141พัดตัวไม่ใช่ตัวแม็กนะแม็ก ใช้รูปเทือกครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนล้อมาเป็น วง30นะครับวง30 16ใบ เพราะว่าล้อเมื่อวานมันหักไปก็เลยเอาล้อนี้มาใส่ก่อนใบ5นะครับ ใบ5 30ใบ5 16ใบ ตั้ง11นะครับคู่นี้กว้าง10ก็เลี้ยวง่ายอยู่นะครับเลี้ยวง่าย ก็คืออันนี้ ผมเคยเจอพี่คนหนึ่งนะครับที่เขาอยู่ ที่ไหนผมจำไม่ได้แล้ว แกซื้อโครงรถไปนะครับแล้วแกก็บอกว่า แกเลี้ยวไม่ไหวนะครับ เครื่องโครงเลยแกซื้อไปยกชุดเลยแล้วแกก็บอกว่าเลี้ยวไม่ไหวนะครับ คือถ้า เราไปช้าเกินนะครับอย่างเราขับเนี่ยถ้าเราไปช้าเกินมันก็เลี้ยวหนักนะครับมันเป็น ล้ออะไรมันก็หนักเลยครับ ถ้าเราขับไม่ได้รอบมันอะถ้าช้าๆไปอะ เละดีนะครับเนี่ยโอ้โหรอยเดียวเนี่ยเละ แต่เมื่อวานนะครับรอยเดียวนี่ไม่รู้เรื่องเลย ต้นข้าวยังกิ้งอยู่เลยนะครับรอยเดียวอ่ะ อันนี้ก็ตีตะขาบแถว เขามาปั่นตรงไหนไม่รู้เจ้าของนาเขาก็เลยมาปั่นที่นี่นะครับ ผมเริ่มเมื่อกี้อันนี้ แต่ว่าพี่เขาซื้อไปนะครับเขาบอกว่าเลี้ยวหนักเลี้ยวหนักครับแกซื้อใบ6ไปนะครับใบ6เครื่อง105นะครับ อันนี้แกบอกว่ามันทำไมหนักจังเขาเลี้ยวไม่ไหว ผมก็เลย ไม่รู้จะบอกแกไงดี นะครับใครเป็นบ้างว่าเลี้ยวไม่ไหวมันหนักนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อย ครับบอกมาหน่อยว่ามันหนักแบบไหนแต่ว่าส่วนมากที่ผมใช้นะครับ ผมก็ว่ามันก็ไม่หนักนะ ถ้าเราขับได้รอบนะครับถ้าเราไปแต่ ถ้าเราไปช้าเกินนะครับมันก็จะเลี้ยวหนักทุกล้อทุกใบเลยครับมันก็หนักหนักหนักแน่นอนหนักหนักกำลังเรานี่แหละ ก็หาตังค์ก่อนครับช่วงนี้ไม่ไหวครับ เดี๋ยวเอาไปเที่ยววันหลังก็ได้ครับ อย่านะอย่าเตลิดขึ้นไปในรางนะ ทุกคนทายว่าคันหลังมันจะคว่ำไหม โอ้เละเละเลย แม่แจ๋วเองไง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันข้างหลังนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นต้องหัวโค้งแล้ว ที่ต้องไปโดนเลยมาน่ะ แต่ดูข้างหลังดูข้างหลัง แม่ฉากหลบนะครับ ไม่เข้าใกล้ด้วย แม่รู้นะรู้ <laughs> โอ้แน่นอน อ่ะก็มีบางท่านนะครับถามมาว่าขุบตอนนี้ราคาเท่าไหร่ก็ บางร้านก็ 9,000 9,000 กว่านะครับ 9,000 ประมาณแต่ว่า 9,000 ขึ้นแน่นอนนะครับ ล้อกับคู่ละ 6,000 นะไป 6ก็ฝากทุกคนเที่ยวเผื่อผมด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้ไปไหนแล้วครับวันนี้ไอเดือนนี้ น่าจะติดย่ำนานะครับ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ